กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกมาจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก ลูกชิ้น ผักกับผักแกล้ม โหระพาจ้ะพี่น้อง พริกคู้ยกะปิคือเก่า ต้นหอมของเรา แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่เว้าหลายยายห่าง ฟ้าว แซ่บจ้ะ เส้น โอ้ย โหระพาคือเหียนคักแท้ ลุยเลย คุย แซ่บคือเก่าจ้ะ เนื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด มันติดกันคัก หั่นก็บ่ขาดเบิ่งแหน่ ใส่คำใหญ่ๆ แบบนี้เลยบ่ เพิ่นคือให้ข้อยก้อนเดียวอุ้มดุมมาแบบนี้ ซื้อเขาเจ้ามาจ้ะ กินแต่เส้นเอาเลยวะ ตักได้ละ ม้วนใส่เลย พริกนะจ๊ะ เริ่มฮ้อนละ งุมหาถั่วงอก แซ่บ เหื่อแตกเลย เหื่อสัด เหลือแต่น้ำ หลงเคี้ยวพริกต้องเคี้ยวบักถั่ว เหื่อสัดเลยพุ้นน่ะ บรรยากาศฮ้อนๆ เอาล่ะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า